วันนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านช็อกโกแลตวิลล์วันที่เรามาจะเป็นธีม candy นะคะ บอกได้เลยว่าน่ารักสุดๆ เรานำมาหมู่บ้านช็อกโกแลตวิลล์ตามธีมเขาทุกเทศกาลมาทีไรประทับใจทุกครั้งสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็อาจจะไม่รู้ค่ะว่าเขามีโชว์พี่หมี ก็จะมีทั้งพี่หมีเต้นพี่หมีร้องเพลงหลากหลายมากๆเลย บอกก่อนเลยว่ามาหมู่บ้านช็อกโกแลตวิลล์มีที่ถ่ายรูปปังๆเยอะมาก พอเรามาถึงเราก็มาเจอกับขบวนพี่หมีเลยค่ะน่ารักฟุดๆบอกได้เลยว่าพี่หมีแต่ละคนขี้อ้อนสุดๆแล้วก็น่ารักมากๆแล้วที่เราชื่นชอบที่นี่นะคะ อาหารอร่อยมาก มาในธีม candy ทั้งทีเราก็สั่งเป็น candy set ไปเลย ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทคือคุ้มมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรบ้าง ตัวนี้เป็นปลาหมึกทอดคลุกพริกมะนาวคือฟินมาก ต่อด้วยสปาเกตตี้กุ้งครีมซอส ตามมาด้วยไส้กรอกใหญ่ฉบับช็อกโกแลตวิลต่อด้วยพิซซ่าแฮมและเห็ด เราก็มากับเพื่อนก็ดื่มเครื่องดื่มเย็นนิดหน่อยก็ได้เวลาที่พี่หมีเขาออกมาเต้นแล้ว
แล้วตอนนี้
ขอมอบรางวัลแด่คนทำถึงให้พี่หมีเลยค่ะ ประทับใจสุดๆนี้มามีพี่หมีร้องประสานเสียงด้วยน่ารักมากๆเลย
รอบ
พี่หมีที่นี่เขา entertain เก่งจริงๆร่อนเอวไปหนึ่งกุบตัวที่เราซื้อเข้ามาก็สามารถนำไปแลกของที่ระลึกหรือไอศครีมป๊อปคอร์นได้ ใครที่ยังไม่เคยมาหมู่บ้านช็อกโกแลตวิลกำลังตัดสินใจอยู่บอกเลยว่ามาเถอะคุ้มมาก ไม่ว่าจะมาเป็นแก๊งเพื่อนหรือครอบครัวนะคะ บอกเลยว่ามาที่นี่ครบจบที่เดียว ใครที่ชื่นชอบพี่หมีแบบเราแนะนำมาที่ช็อกโกแลตวิลเลยมาถ่ายรูปธีม candy กับพี่หมีน่ารักน่ารักกัน